กระถางนี้นะคะ เราปล่อยลืมไว้เลยนะคะ วัสดุปลูกเนี่ยค่อนข้างเสื่อมสภาพไปเยอะแล้วนะคะ วิธีดูแลนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งวัสดุปลูกอันนี้เลยนะคะ เติมน้ำลงไปแบบนี้ แล้วน้ำมันไม่ทะลุ แปลว่าดินเลนมันแน่นแล้วนะคะ เราจะแช่เอาไว้ให้มันเละๆเลยนะคะ แล้วก็จะล้างออกมานะ ดึงขอบขอบใบออกนะคะ ไหนที่มันแห้งๆก็ดึงออกเลย เดี๋ยวเราจะเท <coughs> เครื่องปลูก ขอถาดแป๊บหนึ่งนะคะ คว่ำเลย แบบนี้นะคะ คว่ำเลยนะคะ วางค่ะ ดินแน่นมาก แบะออกเลย หัวใหญ่ หัวใหญ่สุดๆ อื้อหือ หัวเท่าชามอะ <laughs> ทุกคนดูนะคะ หัวใหญ่เท่าชามเลย อันนี้หัวบอนนะคะ อันนี้หัวบอนนะ เห็นไหม นี่นะ เห็นปะ เออ ล้างล้างน้ำ เนี่ยค่ะ หัวขนาดนี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ รื้อ เราไม่ได้ทำอะไรสักทีใช่ไหมคะ ก็ปล่อยน้องไป นี่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราทำการล้างก่อนนะคะ ถ้าจะขยายพันธุ์ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ นะคะ แต่ถ้าไม่ขยายพันธุ์ก็ปลูกลงไปได้เหมือนเดิมค่ะ แต่หัวแก่ๆด้านล่างที่มันใหญ่ๆอะค่ะ เคี่ยวเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ปลูกลงดินค่ะ ดินปลูกนะคะ ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักนะ แล้วก็ใบมะขามนะคะ ใบก้ามปูสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้วย ผสมดินร่วนลงไปด้วยนะคะ แล้วของของเราอ่ะ เราจะใส่เป็นใบมะขามไปด้วย มีความเป็นกรดนิดๆนะคะ มันก็จะทำให้ สีของบอนน่ะ มันค่อนข้างแจ่ม อ่ะ เดี๋ยวเติม วัสดุปลูก เติมวัสดุปลูกลงไปประมาณนึงนะคะ ครึ่ง ครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้กระถาง ใช้เป็นแปดนิ้วนะคะ เพราะว่าหัวน้องอ้วนมากนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ วางหัวน้องลงไป วาง วางไปประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็เติมวัสดุปลูกลงไป เห็นเขี้ยวใหญ่ๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพอได้ดินที่มันดีนะคะ รากมันเดินหาอาหารได้ดี เดี๋ยวเขาก็แตกใบขึ้นมานะคะ อันนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดินมันก็จะยุบลงนะคะ ดินปลูกมันจะยุบลงก็เติมเติมเอาไว้แบบขอบขอบกระถางเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวพอรดน้ำปุ๊บมันก็จะตึงนิดนึงประมาณนี้ อีก อีก อีกหัวหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้รื้อดินดูก็เจออีกหัวหนึ่งแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้ทำการขยายพันธุ์อะไรใดๆเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปลูกลงไปได้นะคะ อันนี้ อันนี้จะปลูกลงไปในกระถางนี้ คือใช้วิธีการจำก็คือว่าถ้าหัวมันใหญ่มากเราก็จะใส่กระถางแบบแปดนิ้วประมาณนี้นะคะ แปดนิ้ว ถ้าประมาณแบบ ไข่ไก่เบอร์สองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใส่กระถางประมาณนี้ไว้ ตามไซส์กระถาง เพราะว่าตอนนี้กำลังไล่ทยอยเปลี่ยนดินให้เขานะคะ หลังจากที่ เราแบบปล่อยเขาโตเองอะไรเอง เขาก็จะแบบลงลงหัวหมดเลยอะค่ะบอนอะตอนเนี้ยในสวนทั้งสวนเลยค่ะ ไม่ได้ขยายพันธุ์อะไร ก็ปลูกไปค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ แช่น้ำไว้ทั้งคืนเลยนะคะ ให้ให้มันแบบมันดูดความชื้นลงไป นะคะ รดน้ำให้เรียบร้อยแช่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นกอเองนะคะ บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าขยายพันธุ์นะคะ หรือหรือหรือแบบทำขายทำอะไรก็หั่นได้ค่ะ หัวไซส์เนี่ยคือแบบหั่นได้แล้วทุกอัน คือหัวในในสวนนะมันหั่นได้หมดนะคะ แต่ว่าที่ไม่ได้หั่นเพราะว่า ปล่อยให้มันโตเองนะคะ มันต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็ ต้องดูคอยดูดินปลูกแค่นั้นเองค่ะ ดินปลูกที่ดีอ่ะมันก็คือมันจะต้องร่วนซุยมีธาตุอาหารพร้อมที่จะให้ต้นไม้อ่ะมันได้ดูดกินอาหารนะคะ มันถึงจะได้เติบโตเนาะอันนี้มันเกิดการลงหัวด้วย เพราะว่าเราก็คืองดงดน้ำด้วยอะไรด้วยค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเป็นแบบร้อนด้วยนะคะ แล้วนี่ก็คือแบบ เป็นหน้าฝนนะคะ เราก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาความชื้นที่ดีในหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวมันก็สวยขึ้นมาเองนะคะ อ่า อันนี้เป็นวิธีการปลูกบอนสีนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ